สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา Box to Box นะครับวันนี้จะเป็นคลิปมึงขำแรงหนาเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลไอ้สัตว์กูอยู่ฝั่งนี้ไง
อ๋อมันเป็นอีกหนึ่งคลิปพิเศษเขาก็คงไม่ได้พิเศษมากหรอกเพราะว่าเราเหมือนแบบเราพยายามจะหาเกมมาเล่นสนุกๆกันอะช่วงคลายเครียดเกมเนี่ยมันไม่ยากก็คือเลือก สิบเอ็ด ผู้เล่นในตำแหน่ง สี่ สี่ สอง โดยที่นักเตะคนนั้นเนี่ยจะมีเพื่อนอีกสองคนเลือกคุณสมบัติให้เราจะมีเวลาภายใน สิบ วินาทีต้องเลือกนักเตะคนนั้นให้ได้แล้วมาจัดทีม สิบเอ็ด ตัวมาดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้ทีมไหน
ใครได้รับเลือกเลือกทีมมาแล้วจัดทีมมาแล้วเนี่ยใครใครได้รับเลือกน้อยที่สุดคนนั้นโดนทำโทษ
อ่าส่วนบททำโทษจะเป็นอะไรอาจจะเป็นการแบบโอนตังห้าหมื่นให้กับท่านผู้ชมอะไรเงี้ยห้าหมื่น
เท่าไหร่นะ
อ่าประมาณนั้นสำหรับเกมนะจะมีบทลงโทษทีหลังเดี๋ยวคลิปเนี่ยพอลงเสร็จปุ๊บทุกคนคอมเมนต์เสร็จปุ๊บเรารวบรวมคะแนนก็จะรู้ว่าใครโดนลงโทษอ่ะไปเล่นเกม
อ่ะคนแรกเหยื่อรายแรกของเราอาจารย์เติ้ลมาดูกันว่าสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเขาจะเป็นยังไง
ต้องเรียกครูอาจารย์เต้นเนี่ยวะ
อาจารย์เติ้ล
เขาบอกเขาเขาเขาดูบอลเยอะ
อะไรนะ
เขาบอกเขาดูบอลเยอะจะรอดู
เออ
เอ้ยไป
พร้อมนะ
มา
พร้อมจับเวลาผู้รักษาประตูที่ใส่หมวก
โอลิเวอร์คาน
เร็วจัด
basic อะมันนะเรารู้กันอยู่แล้วมันตอบอะไรนึกว่าวากาบายาชิมาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เขาถอดออกไงตอนที่ปัดไม่ถึงแล้วเขาเอามือ
อ๋อ อะไรไปไปต่อเลยไปต่อเลยแบ็คขวาผิวสี
แบ็คขวา อารอนวานบิซาก้า
โอ้ยใช้เวลา
สองวิสองวิเจ็ด
คือถือเวลาถือว่าทำเวลาดีแบ็คซ้ายหัวโล้น
ซ้ายหัวล้น โรเบโตคาร์ลอส
ยี่โคตรเร็วสามวิ
นี่นี่คือชอบด้วยไหม
กูไม่ชอบมันเลย ไม่เล่นเกมรับเลยตอนแรกจะไปได้แล้วคอนเชสกี้ ผมไม่ไหวว่ะลิเวอร์พูลด้วย
เซนเตอร์แบ็คคาดผม
เซร์คิโอรามอส
เหยียดแม่โคตรเซียน
แล้วถ้าคนต่อไปกูเซนเตอร์แบ็คคาดผมอีกคนนึงแม่งตันเลยนะ
เฮ้ยไม่มีพลาดอยู่แล้ว
อ๋อแต่ไม่ใช่ครับเป็นเซนเตอร์แบ็คชาวกรีซครับ
ปาปาโดปูลอส
ใครใครเอาดีๆอ่ะชื่ออะ
ดาวรุ่งเลเวอร์คูเซ่น ปาปาโดไอ้เหี้ยกูจำชื่อหน้าไม่ได้วะแต่ปาปา ปาปาโด
เอาแล้วแล้วหมดเวลา
โซคาติสก็ได้ไอสัตว์ได้หมดแหละ
หมด โอเคถือว่าให้
แต่มันมีแต่มันมีแต่มันมี ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าไอสัตว์ปะบอกกรีซแม่งปาบาดูบูลอสแม่งมีเป็นแสนคนให้ให้โซคาติสไปให้โซคาติสไป
โซคาติสไป
ไม่ใช่ดาวรุ่งแต่ก็ถือว่าเอาตัวรอดทันไปที่ปีกขวาใส่รองเท้าอาดิดาส
โหเหี้ยเอ้ย เดวิดเบคแฮมเด
เหียล็อกไว้แล้ว
ปีกซ้ายที่เลิกเล่นไปแล้ว
ดาวิดชิโนล่า ทำไมกูเลือกชิโนล่าวะและไอ้กิ๊กก็มีกูเลือกชิโนล่าวะ
มีไหมมีไหม
ทำไมอยู่ๆชิโนล่ามันโผล่มาในหัววะ
กองกลางสัญชาติไทย
แต่สกอร์ทองเหลา
ที่เล่นอยู่หลอกหลอกหยอก
เฮ้ยอะไร
หยอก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 แล้วไปกันต่อที่กองกลางที่ไม่เคยติดทีมชาติ
โอ้โห เควินโนแลน
เอาเอาดีๆนะเอาดีๆนะ
เควินโนแลน
ตอบไหม
ทีมอะไร
อังกฤษไง
กองกลาง
ติดเป้า
กองกลางที่ไม่เคยติดทีมชาติ
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
เควินโนแลน
ศูนย์หน้าเท้าซ้าย
แฟนเปอร์ซี่
โอ้ยเร็วจัดดีด้วยสัตว์ได้ของดีไปด้วย
มีคนนี่บอกแล้วไงว่ามัน
จริงๆมีอีกคนนั้นที่ชอบมากเลยแอเดโน
อ่า แล้วก็ศูนย์หน้าคนสุดท้าย ศูนย์หน้าที่เคยค้าแข่งกับพอร์ตสมัต
เบนจานี่เอมมารูอาลี่ ใช่ป่าวะเนี่ย มาสรุปให้ฟังก่อนเลยประตูเนี่ยเป็นโอลิเวอร์คาน
อ่า
แบ็คขวาวันบิสก้าเซนเตอร์คู่เป็นลามอสกับโซคาติสแบ็คซ้ายเป็นโรโตคาร์ลอส
โซคราติสนี่มาแบบฝืนๆเค้นๆมาเลยอ่ะ
แล้วก็ กองกลางเป็นดัสกรกับเควินโนแลน
โอ้โห
ไม่เข้าเลย ปีกขวาเป็นแบ็คแฮมปีกซ้ายเป็นชิโนล่า
เออ
กองหน้าเป็นเบนจานี่กับ แฟนเบอร์ซี่
โอ้โห
ก็น่าจะพอ
เอาวะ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 
ก็เลยพอป่ะก็ต้องไปวะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับทีมที่ต้องเลือกไปแล้วก็ต่อไปเป็นตาของ
เล้งเล้งกระดูกเล้งกระดูกเล้งกระดูก
ของหนุ่ม อ่ะ
เล้งกระดูกเล้งกระดูก
โอเคประมาณนี้
เล้งกระดูกเล้งกระดูก
เดี๋ยวไปดูกันเล่นกระดูกเล่นกระดูกเล่นกระดูกประมาณนี้อะไรอะเริ่มที่ผู้รักษาประตูไหมจริงๆอะผมต้องบอกก่อนว่าเราช่วยเยอะนะหลายข้อนะคือแบบเอาที่เขาชอบด้วยอะแล้วก็ให้ทีมแบบเขาแข็งแกร่งเริ่มที่ประตูก่อน
สบายสบาย
สำหรับประตูนะครับขอเป็นผู้รักษาประตูที่ใส่กางเกงขายาว
ชิลเวิร์ดอะ
ชีราเวิร์ดชีราเวิร์ดขายาวขายาวนะขายาว
เดวิดชิลเวิร์ด
เพราะว่าเขาสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าถ้าขาเขาก็ต้องยาวแหละ
อย่างนั้นก็ได้เหรอ
มาที่ตำแหน่งแบ็คขวานะครับแบ็คขวาเราขอแบ็คขวาที่ใส่รองเท้าไนกี้
แบ็คขวาที่ใส่รองเท้าไนกี้ก็มีหลายคนครับ รวมไปถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็เป็นหนึ่งในนั้น
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะครับ
เอาเทรนต์ใส่เฮียอะไรอ่ะ
อันเดอร์มือ
เอาดี
อันเดอร์
เคยใส่เปล่า
อันเดอร์ไม่
ตอนอยู่เยาวชนเคยเคยเห็นอยู่
ไม่รู้อ่ะ
ให้ให้เวลาไหลต่อด้วยเปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนเปล่าหมดเวลา
อ่ะ ไม่มีแล้ว สำหรับสำหรับทีมนี้ที่เหลือสิบ
หมดแล้ว
สิบตัวสิบคนคือแบ็คขวาไม่มีแล้วหนึ่ง
สิบคน ไอ้ผมผมว่าไม่ถึงสิบด้วยเดี๋ยวน้อยกว่านั้นอีก
เล่นเวลาด้วยกูไอ้เหี้ยเล่นเวลาด้วยทำอ้อยอิงด้วยไอ้เหี้ย
อ่าโอเคถือว่ามันมันพลาดไปแล้วเนาะ มาที่ตำแหน่งแบ็คซ้ายครับ แบ็คซ้ายที่ถนัดเท้าขวา
ก็ต้องเป็นทางด้านของแอชลีย์ยังครับหนึ่งในอาจารย์ยังของเรากูพูดอะไรของกูเนี่ยไอ้เหี้ย ปากเบอร์สั่นไปหมดแล้วเนี่ย
โอเคก็ถือว่าเขาเป็นแบ็คที่ถนัดเท้าขวาจริงๆเนาะ
แบ็กซ้ายฉุกเฉินแบ็กซ้ายฉุกเฉิน
มาที่ขยับมาที่เซนเตอร์บ้าง เซนเตอร์ตัวแรกนะครับผมขอเป็นเซนเตอร์ที่เลิกเล่นไปแล้ว
เซนเตอร์ที่เลิกเล่นไปแล้วก็ต้องเป็น เป็นเกียรติประวุฒิสายแวว ฉีกไปเลยผมบอลไทย ใช่เลิกเล่นไปแล้ว
เลิกแล้ว
เพราะว่า
น่าจะเลิกแล้วแหละเพราะเขาเจ็บบ่อยอะ
ด้วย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 อาการบาดเจ็บใช่
จริงๆเนี่ยพี่เขาเก่งมากนะเพราะเขาเคยไปฝึกแบบแมนซิตี้ใช่ไหม
อืม
ถือว่าแบบมีพรสวรรค์
กูเลือกไข่มาเนี่ยไอ้เหี้ยคันนาวาโลคันนาวาโลมีเยอะแยะ
เนต้ามาดินี่เซนเตอร์ที่เลิกแล้วยัสตัมลิโอเฟอร์ดินาน
เออ ถูก ถูกเราฉีกไปเลยไงเราโชว์ไปเลย
โอเคสำหรับเซนเตอร์ตัวต่อมานะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีผมยาว
อืมเซนเตอร์แบ็กผมยาวก็ต้องเป็นมาตินเดมิเชลิสอันนี้ลูกรักเลยครับอาร์เจนไตน์
โอเค ถือว่าทำได้ดีนะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือดีทุกอย่างยกเว้นความเร็ว
ทีนี้เล่น
<laughs> โอเคนะครับ มาที่ตำแหน่งปีกขวาบ้าง เราจะเหมือนคลายเครียดให้เขาหน่อยสำหรับข้อนี้
อ่า
ผมขอปีกขวาที่ถนัดเท้าซ้ายครับ
นี่มันรู้กันอยู่แล้วนี่หว่า
ก็ถือว่าออมมือให้
ต้องเป็นอาเยนล็อบเบนนี่
ก็อ่ะ กะว่าให้เลยสิบวิแล้วค่อยตอบ
ผมมึงดึงกูเหรอ
<laughs> โอเคเป็นใคร
อาเยนล็อบเบนหัวไข่
โอเคครับ เป็นปีกขวาถนัดเท้าซ้ายเนาะ มาถึงตำแหน่งปีกซ้ายบ้างทีนี้ ผมขอปีกซ้ายที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกและลาลิก้าสเปน
ปีกซ้ายที่เล่นในพรีเมียร์ลีกและลาลิก้าสเปน
เปิดคำถามด้วย
ก็ต้องเป็น ฟิลิเป้คูตินโญ่ไง
โอเค
ง่ายๆเลย
<laughs>
<laughs> เอา plain ๆไปก่อนเพราะในระบบ สี่สี่สอง
โอเค
ไงมันก็คือการเอาคูตินโญ่ไปวางไว้เฉยถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เล่นตรงนั้น
โอเค มาถึงตำแหน่งเซ็นทรัลมิดฟิลด์ละ
อืม
ตัวแรกนะครับผมขอ
เดอะบอลได้ไหม
ก็ไม่รู้มีหรือเปล่า
เซนทรัลอะไร
ขอตำแหน่งกองกลางที่มีหัวเหน่งครับ หัวเหน่งในที่นี้คือหัวโล้นเลยนะ
เจดนเหรอไอสัตว์ต้องเป็นคัมเบียโซ่ดิลูกรัก
โอเค ถือว่าตอบได้ดี อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ของตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางก็คือ กองกลางที่มีหนวด
กองกลางที่มีหนวด ต้องเป็นใครไปไม่ได้นอกจากจอห์นนี่บาโวขยับขึ้นมาเล่นจากเซนเตอร์ มันมีใครอีกอะ
เอ้ากองกลางมีหนวดอ่ะ
กาตูโซ่ไปไม่ทันแล้วหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วก็เลือกจอห์นนี่บาโวไงขยับขึ้นมาเล่นจากเซนเตอร์
เอาได้
ก็เราบอกเรา
เออ
มีมองนักบอลจริงๆไง ก็เหลือเก้าตัวไง
จอห์นนี่บาโวก็เตะบอลช่องสามใครก็ดู โธ่
เขาไม่เคยขยับเล่นกองกลางด้วยเลยเขาเล่นเซนเตอร์ตลอดเลย คือจริงๆแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าจะเหลือกี่ตัวเราไม่รู้แต่ว่ามันเหมือนวัดความรู้ด้านฟุตบอลนะนะ ขยับที่กองหน้านะครับ ผมขอกองหน้าที่มีผมทรงแอฟโฟ
เอฟโฟ ศูนย์หน้าเอฟโฟ เอ่ออเดบายอไงเฮียเอมานูเอล
โอเค ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีนะเดบยออ่ะ
มันมันหักผมไหมเหรอ
ได้ป่ะ
ไม่เดบยอเคยไว้ฟูตอนอยู่อาร์เซนอล
เออเคยไว้ฟู
โอเคโอเค
<laughs> กองหน้าอีกคนนึง
ตาไว้
เราขอเลือกกองหน้าที่เล่นอยู่ในทวีปเอเชียครับ เอาเป็นสัญชาติก็ได้สัญชาติเอเชียง่ายหน่อย
ก็ต้องเป็น พิโก้ครับพิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้
สรุปมีผู้รักษาประตูเดวิดชิลาเวิร์ด แบ็คขวาก็เป็นทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนถ้าลองไป search ดูดีๆเขาใส่ไนกี้นะครับผม
จริงๆไม่ควรมีนะแบ็คขวาด้วยแดง
แล้วก็ แบ็คซ้ายแบ็คซ้ายนี่อ่ะแบ็คซ้ายเท้าขวาแอชลียังส่วนคู่เซนเตอร์เป็นเกียรติประวุฒิสายแววกับมาตินเดมิเชลิสปีกขวานั้นอ่าไฮรับเบนปีกซ้ายก็คูตินโญ่เล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลาลิก้าส่วนคู่กลางจอห์นนี่บาโวกูจำได้คนเดียวเนี่ยอีกคนใครวะ
แข่งเบียร์โซ่จริงๆแล้วอ่ะหนุ่มมันฉลาดนะเหมือนตอบ
อ่า
พี่จอนพร้อมกันก็คือหัวเน่งด้วยแล้วก็มีหนวด
เออส่วนศูนย์หน้า
ไม่ไปสัตว์
อดิบยออดิบยอกับพี่โก้ กิติศักดิ์เสนาเมือง
สำหรับเกมที่เล่นไปเมื่อกี้นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรความสนุกสนานแล้วก็วัดความรู้ของทีมงาน Box to Box ด้วยว่าทุกคนเนี่ยรู้จักนักฟุตบอลมากแค่ไหนแล้วก็รู้ลักษณะเด่นของเขาแค่ไหนนะบางคนก็ทีมครบบางคนทีมไม่ครบเดี๋ยวเราจะพยายามจะทำรูปให้ทุกคนเห็นว่าใครจัดยังไงบ้างแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันคอมเมนต์ว่าทีมของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างแล้วก็ลองไปเล่นกับเพื่อนดูได้สนุกดีเราเล่นกันเองก็ยังสนุกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากด้วยครับคอมเมนต์และบอกด้วยนะว่าคุณเนี่ยเชียร์ทีมไหนใครที่แพ้และมีคะแนนน้อยสุดเป็นบทลงโทษขอนะครับขอให้มันเป็นแบบเป็นกลางนิดนึงเพราะว่าบทลงโทษมันสำคัญ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับถ้าใครชอบคลิปที่มันเป็นแบบการเล่นแบบนี้ความรู้แบบนี้เนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างอยากให้พวกเราเล่นอะไรหรือวัดความรู้ด้านไหนเนี่ยบอกมาอีกเดี๋ยวเราจะมาทำให้ทุกคนดูสำหรับวันนี้เนี่ย Box to Box ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ